คุณเห็นปลาไหลมอนี่ไหมคะ
เฮ้ย มีที่ไหนละปลาไหลมอเล่มั่ว อย่าชะโงกไปเยอะลูกอันตรายค่ะ
เห็นจริงๆปลาไหลมอเล่มันกำลังว่ายน้ำอยู่
แก้มแดงแพททุกคนเลยลูกเอ้ย
ทำหน้าได้ทำหน้า ได้กว่า
ใจเย็นๆลูกเอ้ย
พบกับวันชาชาไปนาราอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้เราจะไปที่อยุธยา
ไปกันเลยไหมคะ
ไปกันเลยค่ะ
เดินเข้าไปเลยค่ะ <laughs> มีกระเป๋าเป้ด้วยเหรอลูก ไปเลยค่ะ นั่งรถกอล์ฟไปเลยค่ะ นั่งรถกอล์ฟไปค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวพี่เดินตามเอง
มามาจะเหนื่อยหรือเปล่า
โอ้มามาจะเหนื่อยหรือเปล่า มามาไม่เหนื่อยหรอกค่ะ ถ้าเห็นหนูมีความสุขอะลูก ตอนนี้เปลี่ยนชุดแล้วใช่ไหมคะ โอ้โห เป็นเจ้าหญิงตัวน้อยๆแล้วใช่ไหมคะ พร้อมจะลงเรือแล้วยังคะ
แล้ว
พร้อมแล้วเหรอลูก พร้อมรอเจ๊ไอแล้วใช่ไหมคะ แล้วพร้อมลงเรือแล้วยังคะ
ความแล้วค่ะแต่ต้องไปรอเจ๊ไอที่ศาลาก่อนเพราะมันรอแล้ว
อ๋อ ไปรอตรงนั้นมันจะร้อนหรือเปล่าล่ะคะ นาราค่ะ มองกล้องมาหน่อยได้ไหมคะ
เหมือนหวานเลยนะลูกหวาน หวานแบบหวานฟ้าแดดอะลูกหวานสไตล์ฟ้าแดด
นาราเจ๊ไอมาแล้ว เจ๊ไอมาแล้วใช่ไหมคะ อ๋อ เดี๋ยวเจ๊ไอเขาจะนั่งรถกอล์ฟมานะคะ เจ๊ไอกำลังมา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องนาราจะตื่นเต้นแค่ไหนที่จะเจอเจ๊ไอนะคะ ไม่ใช่แล้วเปล่า ใช่แล้วเปล่า ใช่แล้วเปล่า เจ๊ไอมาถึงแล้วนะคะ
เดินมาก่อนก็ได้ลูก
ไปค่ะไป เตรียมลงเรือแล้วนะคะ ทุกคนตามมา ทุกคนเรือที่เราจองไว้คือเรือลำที่ใหญ่ที่สุดของที่นี่นะคะ
อ่ะน่ารักไปลูก
จริงๆมันจุคนทั้งหมด สิบสอง คนแต่เรามากันไม่ถึงเรามาผู้ใหญ่แค่เจ็ดเด็กสามเป็นแค่สิบคนนะคะ เราไปดูกันว่าในเรือมีอะไรค่ะ โอ้โห ดูเจ้าหญิงตัวน้อยๆสองคน
สวัสดีทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทริปล่องเรือร้านสุริยันจันทรานะคะ วันนี้เป็น ค่ะสวัสดีค่ะ
พร้อมไหมคะ ตัวน้อย เจ๊ไอพร้อมไหมคะ โอ้โห ดูท่าเจ๊ไอนี่ ดูท่านารานี่ ตอนนี้ซอีหิวหนักมากเพราะว่าดูสายตาซอีที่มองของกินค่ะ นี่คือสิ่งที่ซอีมองอยู่เมื่อกี้นะคะ อันนี้คือขนมที่เขามีเตรียมไว้ให้เรานะคะ เป็น tea time นะคะ แล้วก็มีข้าวตังด้วยนะคะ ทุกคนอ่าเห็นไหมมีข้าวตังด้วย แล้วก็มีขนมถ้วยด้วยนะคะ ทุกคนพอเรือออกมาได้สักพักหนึ่งนะคะ เขาก็จะนี่ค่ะ มีการเสิร์ฟน้ำเครื่องดื่ม soft drink นะคะ แล้วก็บนเรือมีอะไรด้วยคะ
มีไวน์
ไวน์
sparkling wine
sparkling wine อ่า
ตอนนี้หนูกำลังระบายสีริเวอร์อยู่
ระบายสีอยู่เหรอคะเจ๊ไอกำลังทำอะไรอยู่คะ <laughs> เจ๊ไอสะบัดหน้าเพราะว่าเพิ่งตื่นนอนนะคะ น้องอินอินทำอะไรอยู่คะลูก
ตั้งหน้าตั้งตากินผลไม้
มาจ๋าทำอะไรอยู่คะกินข้าวตังหน้าตั้งนะคะ อร่อยไหมคะมาจ๋าอร่อยอาเตี๋ยวอร่อยไหมคะ sparkling คือมีแอลกอฮอล์นะคะ แต่ว่าแอลกอฮอล์ก็จะบางเบาหน่อยเหมือนพวกแบบสปาย wine cooler อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นึกถึงอยากให้มีเจลลี่อยู่ข้างล่าง
เราต้องซื้อมาเองแล้วค่ะทีนี้กินขนมไหมคะลูกขาโอ้ไม่สนใจหมามาด้วยหมามาพามาเที่ยวแต่ไม่สนใจ <laughs> คือตอนนี้เจ๊ไอคือหิวหิวใช่ไหมคะลูกโอ้โหแล้วก็ไม่สนใจเซอีเลยนะคะ <laughs> อินอร่อยไหมลูก อร่อยไหมครับ อร่อยเหรอครับ สนุกไหมครับ ชอบไหมครับ
คุณเห็นปลาไหลมอเล่ไหมคะ
เฮ้ย มีที่ไหนละปลาไหลมอแร่มั่ว อย่าชะโงกไปเยอะลูกอันตรายค่ะ
เห็นจริงๆปลาไหลมอเล่มันกำลังว่ายน้ำอยู่มันกะมันกำลังซึมไปแล้ว
ตรงไหนอ่ะ กำลังทำไมนะคะ
มันกะมันอยู่ข้างน้ำไปแล้วมันมามา
ปลาไหลมอเล่อยู่ที่ทะเลอันนี้เป็นแม่น้ำลูกนี้เป็น river no sea ค่ะ
ใดๆคือถ้าถ้าหมามามันโพสเนี่ยได้ใจกว่าที่ถ่ายรูปอีกบอกให้นะหมามาต้องทุ่มเทขนาดนี้เลย เพื่อสิ่งนี้หมามาทุ่มทุนสร้างม
โอ้เห็นปลาไหม ดูดิดูดู อย่าอย่าอย่าปลาเยอะมากเลยอ่ะเขาสาดอาหารลงมาแล้วก็คือปลาขึ้นมาเยอะแสดงว่าเดี๋ยวถ้าเราสาดอาหารนี้ปลาก็จะเยอะมากๆ เห็นปะ ทุกคนเห็นปะเห็นปะเห็นปะ ว้าว โอ้โห โอเค ถึงแล้วนะคะ สองชั่วโมงพอดีเลย นาราขาเป็นยังไงบ้างคะตกลงไปล่องเรือมา
สนุกค่ะ
สนุกเหรอคะแล้วร้อนไหมคะ
ร้อนมาก
ร้อนมากๆเลยอ๋อ เด็กๆทำอะไรกันคะ
ไก่มันกำลังฟักไข่อยู่
จริงเหรอลูกไหนอยู่ตรงไหนคะ
มันออกไปแล้วเพราะมันฟักไข่
แล้ว แล้วไหนล่ะคะไข่เขาอยู่ไหนอะลูก
ไข่เขายังฟักไม่ออก
จริงป่ะเขามีไข่จริงหรือเปล่า
อ้วน
อ้วนเหรอลูกไก่มันอ้วนใช่ไหมลูก สรุปคือจริงๆไก่อ้วนนะลูกขาน้องนารา
เออไก่มันไม่ได้อ้วน
แล้วไก่เป็นไรคะ
มันมีไข่อยู่ในนั้น
มีไข่อยู่ในนั้นเหรอ เชื่อไอ
ไข่เยอะมาก
เหรอ เขาให้อาหารเราสองเซตใหญ่หนึ่งเซตจะมีอาหารทั้งหมดสิบสี่อย่าง แต่ว่าเราประมาณแค่เจ็ดคนผู้ใหญ่เท่านั้นเองเราก็เลยสั่งเก็บหนึ่งเซตเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าอาหารมีอะไรบ้างตอนนี้ก็ เนี่ยค่ะ
นี่จะเป็นซุปปูเห็ดหอม
อันนี้คือแกงมัสมั่นไก่นะคะ นี่คือยำปลาโบราณนะคะ
กุ้งพันอ้อยนะครับ
กุ้งพันอ้อยค่ะ
กุ้งพันอ้อยอ่ะเด็กๆกินได้นี่
ช่อม่วงค่ะ
ต้มข่าปลาสลิ
ต้มข่าปลาสลิดค่ะถัดมาก็เป็นซุปปูนะคะโอ้โห
ด รักกินอะไรลูก
ปูเป็นก้อนนะคะแล้วก็อันนี้เป็นล่าเตียงนะคะ อย่างที่แปดก็คืออันนี้นะคะ ถุงทองห่อหมกดอกบัวนะคะใช้ดอกบัวทำแกงรันจวนนะคะทุกคน
รู้แล้วค่ะ
มันก็จะคล้ายๆแกงเลียงนะคะอันนี้เป็นสองเกลอนะคะเป็นกุ้งกับเนื้อปูนะคะ
เดี๋ยวไอหินจะไม่รู้จักอันนี้แซงว่าแซง
แซงว่าค่ะไหนดูข้างในเป็นกุ้งนะคะเป็นเหมือนยำกุ้งอะค่ะเนี่ยเป็นอีกหนึ่งเมนูก็คือ น้ำพริกมะขามนะคะ เนี่ยทุกคน อร่อยไหมคะลูกขา
คือถุงทอง
ถุงทองค่ะ
รู้ว่าเราวิ่งไล่จับ เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้ เฮ้
พลังเยอะจังเด็กพวกนี้เดี๋ยวเย็นเนี้ย
ก็ไปวิ่งไล่ตามมัน
ระวังล้มกันนะคะโอ้โหแก้มแดงแพททุกคนเลยลูกเอ้ย
เดี๋ยวเอาหน้าได้หน้า ได้กว่า
ใจเย็นๆลูกเอ้ยเนี่ยเห็นไหมหนูล้มไหมเห็นไหมได้แผลเลยใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะลูกล้มใช่ไหม วิ่งล้มใช่ไหมคะได้แผลตรงไหนบ้างคะไหนชูดูให้ดูซิ
มันแสบมันร้องว่าแอลกอฮอล์
ไหนลูกได้แผลตรงไหนบ้างคะลูกไหนให้มาดูซิได้แผลตรงไหนบ้างคะ
ไม่แสบแล้วไม่แสบแล้ว ไม่แสบแล้วค่ะ
นาราวิ่งระวังลูก ผลจากการที่ล้มไปเมื่อกี้ก็จะกลัวล้มอีกรอบสังเกตได้จากการย่อง ตอนนี้คือมีเด็กท้ายแล้วสองแถวหนึ่งคนหนึ่งหน่วยแปลว่ารถมันโหลดอ่ะเตี๋ยวคือเขาไม่ไปไม่ได้อ่ะเตี๋ยวหนักอะค่ะเตี๋ยวต้องลงอะค่ะ
อย่างนี้เลยอ่ะ
สังเกตไหมคะว่ารถมันอืดเนี่ยเขาเรียกว่ารถอืด เครื่องมันโหลด
โอ้โอ้โอ้เอาเร็วเจ๊ไอกิ๊บมือให้เออ
จุ๊บด้วยจุ๊บด้วยดิจุ๊บด้วยเอ้ยโอเค
โอเคอ่ะเราขึ้นข้างหน้าเลยลูกเตี๋ยวเปิดประตูขึ้นข้างหน้ารถเลยค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับเจอกันทริปหน้าครับ
ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องนาราด้วยนะคะ